สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่5ไม้เท้าปัญหาความขัดแย้ง มีบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยุ่งวุ่นวายในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาก็ได้ หรือมีพลังงานไพ่ในช่วงนี้อาจจะมีการแข่งขันในเรื่องการงานปัญหาในเรื่องการงานที่คุณจะเป็นคนที่แก้ไขกับปัญหาในตอนนี้ของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้า การวางแบบแผน การวางเป้าหมาย อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณเป็นคนที่วางแบบแผนให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอ คุณเป็นคนที่มีความก้าวหน้าในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของคุณเอง ชาวกุมลัคนากุมนี่คือความโดดเด่น และความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะ เป็นไพ่โอกาสดีๆหรือการเริ่มต้นความอบอุ่นในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ นะเป็นพลังงานไพ่ความมั่นคงชาวธาตุดินนะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณเป็นคนที่รักใครแล้วห่วงใยใครแล้ว คุณเป็นคนที่ support คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุน หรือเป็นการที่เรา support ในเรื่องการเงินหรือการดูแลเสื้อผ้าหน้าผมแก่คนที่เรารักก็ได้นะ มีพลังงานไพ่3ถ้วย ความไม่ได้เติมเต็มหรือกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนกับการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราหรือการที่เราในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมาเห็นคุณค่าหรือการกลับมารักตัวเองมากขึ้นก็ได้นะ มีพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุล เป็นไพ่พลังงานไพ่กฎหมายก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่การที่ยังมีกฎหมายหรือข้อตกลงที่ยังตัดไม่ขาดหรือในช่วงนี้มีการที่ต้องเซ็นสัญญาหรืออ่านข้อกฎหมายดีๆนะ เป็นไพ่แห่งการที่เรียนรู้หรือการที่เรียนรู้ในเรื่องกฎหมาย ของคุณก็ได้นะครับหรือการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่คุณเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดในวันนั้นที่ยังตัดกับใครสักคนหนึ่งไม่ขาดก็ได้นะหรือการที่คุณอยากได้รับความเท่าเทียมความยุติธรรมคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมมีไพ่ของ5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือการที่มีทัศนคติที่ในความคิดที่ไม่ตรงกันหรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่ไม่ยอมคุณก็ได้ในวันนั้นเขาอาจจะใช้อารมณ์หรือการที่ใจร้อนแต่ตอนนี้มีคนที่เสียใจกับการกระทำกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณในวันนั้นก็ได้9ดาบเป็นพลังงานไพ่ ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่คิดเยอะในตอนนี้ก็ได้นะมีคนที่นอนไม่หลับก็ได้นะครับที่คิดถึงแต่เรื่องราวที่ในวันนั้นที่เป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเสียใจเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณผิดหวังหรือใครคนนั้นอาจจะไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาก็ได้นะมีความไม่ได้ชัดเจน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำจริงลงมือทำในสิ่งที่คุณตั้งใจมีพลังงานไพ่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ก็ได้นะหรือเป็นพลังงานไพ่การเติบโตในสายงานของคุณก็ได้นะความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวของคุณเองทุกเส้นทางเดินเนี่ยคุณจะก้าวไปสู่วันข้างหน้าในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานไพ่2ดาบการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารมีไพ่การที่ยังลังเลหรือการตัดสินใจในตอนนี้อยู่ก็ได้นะว่ายังจะรอเขาอยู่ใครคนนั้นยังรอเขาอยู่หรือการที่เราจะพอแค่นี้ในวันที่เรารอเขากลับไม่กลับมาในวันที่เราตัดสินใจเลือกที่จะก้าวเดินไปแล้วจะมีคนที่ย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะมีพลังงานไพ่8เหรียญเป็นไพ่พลังงานไพ่ความรู้สึกที่มั่นคงก็ได้นะครับ8เหรียญเนี่ยคือการที่คุณเป็นคนที่ตั้งใจทำในสิ่งที่คุณทำหรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นสิ่งต่างๆในตัวของคุณเองก็ได้นะหรือการที่คุณมีความหวังในอนาคตค่อยๆเก็บเงินเพื่อสร้างอนาคตในวันข้างหน้าของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การมุ่งเน้นในความรักการเห็นความรักและความรู้สึกที่แท้จริงของคุณการกลับมารู้สึกถึงความรู้สึกในตัวของคุณเองนะทุกสิ่งทุกอย่างคือการกลับมาอยู่กับตัวของคุณนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราเป็นพลังงานไพ่ คุณไม่สามารถกลับไปในเมื่อวานได้นะจงอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณอนาคตที่ยังมาไม่ถึงกับอดีตที่ย้อนกลับไปไม่ได้แต่คุณจะเป็นคนที่ก้าวไปในทุกห้วงวันเวลาที่เป็นของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน ไลโดนะเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย เป็นพลังงานการเดินทางการย้ายถิ่นฐานการเปิดโลกกว้างก็ได้อุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใด ปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใดจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สนะเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บนะครับของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะมีพลังงานไพ่3ถ้วยมีคนที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักมีพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งหรือมีคนที่กำลังแก้ไขกับปัญหาและความขัดแย้งที่เอาคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาในวันที่ขาดคุณไปเหมือนคนคนหนึ่งอาจจะมีขาดความหวังขาดความฝันขาดความที่เหมือนคุณเคยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจแต่กับสิ่งที่เขาไปพบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่มันเหมือนไม่เข้าใจเขาก็ได้นะในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เขาต้องไปแคร์กับความรู้สึกเหมือนเขาไปเป็นฝ่ายที่เอาใจอยู่ฝ่ายเดียวห่วงใยแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าก็ได้ในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่มีคนที่อยากมาหาคุณในตอนนี้ก็ได้มีคนที่อยากพบเจอกับคุณมีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาเคยสัญญาไว้กับคุณนะในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นอยากให้คุณศรัทธาในเรื่องความรู้สึกของเขาอีกครั้งหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้สึกเนี้ยเป็นคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแล้วเหมือนการที่คุณจะ ให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาอยู่หรือเปล่าให้คุณถามใจตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนที่เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์นะครับของชาวธาตุไฟนะขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ มีไพ่ของ Knight of Cup นะเป็นกัลยาณมิตรคนที่ช่วยเหลือคนที่เกื้อกูลคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่สนับสนุนคอยเกื้อกูลคอยดูแลคอยห่วงใยกับเขาคนนั้นก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือการปิดกั้นหรือการบล็อกการมีกำแพงเป็นการที่ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่บล็อกหรือการปิดกั้นการติดต่อการสื่อสารหรือเป็นฝ่ายคุณที่บล็อกการติดต่อก็ได้นะในตอนนี้มีคนที่กำลังที่อยากจะทักทายอยากติดต่ออยากส่งข้อความมาหาคุณขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นหรือในวันนั้นในวันที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าสิ่งดีๆที่มอบให้ในวันที่เขาไปแล้วในวันที่เขาไปแล้วไม่ได้ดีหรือการที่ในวันที่เขาไปแล้วไปเรียนรู้กับคนใหม่หรือการที่เรียนรู้กับประสบการณ์ต่างๆมันมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบเนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่คนที่ไม่ได้ชัดเจนคนที่ไม่ได้จริงใจ ก็ได้นะเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังปกปิดความลับหรือการที่ปกปิดกับความรู้สึกที่แท้จริงของเขาอยู่ก็ได้เหมือนไปแล้วเขาอาจจะไปแล้วเหมือนไปให้สุดก่อนหรือการที่ไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาก็ได้กลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่6เหรียญนะการช่วยเหลือการดูแลการแอบสืบแอบส่องการแอบมองหรือการที่ตอนนี้เขาแอบมองคุณอยู่ก็ได้นะเขาแอบมองเขาสืบส่องทุกสตอรี่ของคุณคุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีหน้าที่การงานที่เติบโตหรือคุณเป็นฝ่ายที่กำลัง เป็นพลังงานไพ่การห่วงใยหรือการที่คนที่เคยคิดถึงคนวันที่คุณเคยดูแลเหมือนพ่อดูแลลูกก็ได้มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสหรือกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่น้อยใจเป็นฝ่ายเราที่เหมือนกับการที่มอบถ้วยแห่งความรู้สึกให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วอะเราอยากได้รับกับความรู้สึกดีๆกลับเข้ามาในหัวใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหาความคิดถึงกำลังที่จะเดินทางมาหาคุณนะเป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่ค่ำคืนที่เงียบเหงาค่ำคืนที่โดดเดี่ยวในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงคุณมากนะมีคนที่เหมือนกับความรู้สึกที่มันเหงาหรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่เรื่องราวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะชาริออตกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้นะมีไพ่พลังงานไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะครับเป็นไพ่แห่งความเจ็บปวดนะในวันเนี้ยมีคนที่ได้รับความทุกข์ความทรมานใจหรือคนอดีตที่ผ่านมาในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดกับความรู้สึกที่ในวันนั้นไม่เคยแคร์ในความรู้สึกที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องจบไปเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดถ้วยแห่งความรู้สึกคนที่เคยห่วงใยคนที่เคยดูแลคนที่เคย support กับเขาก็ได้นะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่กำลังคิดและเสียใจกับสิ่งที่เขาทำไปหรือคำพูดคำจาที่เขาทิ่มแทงใจกับคุณหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ ใน7ดาบนะครับเป็นพลังงานไพ่การปกปิดการซ่อนเร้นในความรู้สึกหรือเป็นการที่เขากลัวคนอื่นจะรู้ในเรื่องความลับของเขาแต่ความลับมันไม่มีในโลกนะไม่มีที่ไม่รู้นะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ รู้ในทุกๆอย่างของเขาก็ได้นะเพราะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มองถึงสถานการณ์คุณอาจจะมองถึงตัวตนของเขาหรือเป็นฝ่ายคุณที่กำลังแอบสืบส่องเขาอยู่ด้วยก็ได้นะมีไพ่พลังงานไพ่ในตอนนี้ King of Coin นะครับเป็นราชาถือเหรียญมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่ King เหรียญ Queen เหรียญกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้คนที่เคยเกื้อกูลคนที่เคยสนับสนุนคนที่เคยมีจิตใจเดียวกันคนที่พร้อมที่จะดูแลและห่วงใยในวันข้างหน้าไปด้วยกันนะขอดูพลังงานไพ่ ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บนะขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของคุณก่อนนะครับ เช็คในตัวตนของเขาว่าเขาเป็นเช่นไรนะ มีพลังงานไพ่5ดาบนะในวันที่เขาชนะทุกๆอย่างในวันที่เขาใช้อารมณ์กับคุณเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาคิดทบทวนในตัวของเขาเองว่ากับสิ่งที่ ชนะกับคนที่รักเราชนะกับคนที่จริงใจกับเรามันไม่เหมือนกับการที่เป็นคนที่ห่วงใยกันในตอนเนี้ยคนที่เจ็บคือคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังนะมีพลังงานไพ่8เหรียญนะมีไพ่ของดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์เป็นรองเขาหรือการที่เขาไปพบเจอใครสักคนหนึ่งมันก็เหมือนการที่ไปพบเจอกับความรักที่ไม่ชัดเจนหรือความรักที่ปกปิดในความรู้สึกเหมือนความรักที่ไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะมีพลังงานไพ่10ดาบนะมีไพ่ของเดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จคิดถึงรอยยิ้มคิดถึงไออุ่นคิดถึงความสำเร็จคิดถึงเป้าหมายในวันที่คุณกับเขาเคยวางเป้าหมายเคยวางแบบแผนในความสำเร็จด้วยกันจัดเมนเป็นไพ่ของผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะเป็นไพ่แห่งการที่ในทุกเส้นทางเดินผลแห่งการกระทำจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเราเราเป็นฝ่ายที่กำลังกำหนดในเส้นทางเดินในปัจจุบันของเราทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่แก้ไขสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้าของเรานะมีพลังงานไพ่ใน The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดมันเหมือนกับการที่คุณกับเขาได้เรียนรู้ในนิสัยใจคอหรือคุณกับเขาเป็นเหมือนพรหมลิขิตโชคชะตา คู่คนที่คุ้นเคยคู่คนอดีตชาติหรือคู่คนที่เคยสัญญาร่วมกันมามันเหมือนมีจิตที่ผูกพันมันเหมือนมีจิตที่ผูกมัดคู่กันแล้วมันเหมือนกับการที่คู่มันจะมีคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมนะเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนกับการที่เรามาชดใช้กรรมซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างไปก็ได้นะมีพลังงานไพ่เดวิลเป็นไพ่แห่งการคลั่งรักกับคุณนะในตอนเนี้ยมีคนที่หนีออกจากคุณไม่ได้นะในความรู้สึกตอนนี้มีคนที่ว้าวุ่นมีคนที่กังวลใจมีคนที่ขาดคุณไม่ได้เดวิลคือพลังงานของไพ่แห่งความเป็นกิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการนะเป็นไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งที่ยังติดอยู่ในความคิดของเขาเขายังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกห้วงลึกๆของเขาไม่ได้นะในภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งภายในเขารู้สึกถึงความว้าวุ่นหงุดหงิดไปหมดในตัวของเขานะมีไพ่ของคิงถือดาบเนี่ยเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวด้าน ความเข้มแข็งทหารตำรวจได้รับข้าราชการได้นะเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งเป็นไพ่แห่งการที่เผชิญหน้ากับความเป็นจริงและความเป็นไปหรือมีการที่เราเป็นฝ่ายที่พยายามทำเพื่อเขาเราเป็นฝ่ายที่เหนื่อยและกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่สองดาบหรือการที่มีคนที่ลังเลมีคนที่ตัดสินใจว่าในตอนนี้เขากลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณคุณจะให้โอกาสกับเขาในสิ่งที่เขาทำผิดไปหรือเปล่ามีพลังงานไพ่10มีพลังงานไพ่3ถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินได้ความเติมเต็มความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัวถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งสายน้ำหัวใจดวงนี้อยากมอบให้กับคนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่าในหัวใจของเรานะมีคนที่อยากกลับมาทำให้ทุกๆอย่างเหมือนเดิมมีคนที่อยากพูดคำว่าเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาในวันที่ห่างไกลกัน ทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาเหมือนกับการที่ในวันที่ห่างกันทำให้เขาเหมือนเห็นในความรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาแคร์กับความรู้สึกของคุณหรือเขาเห็นในความรู้สึกของเขาว่ากับสิ่งที่คุณเคยดูแลและสิ่งที่คุณเคยห่วงใยและสิ่งที่คุณเคยทำเพื่อเขาในวันนั้นมันเป็นความอบอุ่นโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้โชคชะตาและวันเวลานำพาให้คุณได้มาพบเจอกันมันเหมือนกับการที่เขาอยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณในทุกวันที่เป็นในตัวตนอยากพบเจอกับคุณในทุก วันเวลาอยากพบเจอคุณในความรู้สึกในการเดินทางไปด้วยกันก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากมีความฝันอยากมีความหวังอยากมีอนาคตไปด้วยกันขอโอกาสให้เขาได้ปรับเปลี่ยนขอโอกาสให้กับเขาได้เปลี่ยนแปลงนะในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่เลือกแหละว่าคุณยังจะให้โอกาสหรือพอแค่นี้คุณจะถามความรู้สึกของคุณเองว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่าในตอนเนี้ย ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุป แนวโน้มก่อนนะครับขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ King of Pentacles นะราชาถือเหรียญนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการลงทุนต่างๆได้นะเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนมีพลังงานไพ่การเฝ้ามองสิ่งดีๆการเห็นคุณค่าในวันนั้นก็ได้หรือตอนนี้มีคนที่กำลังจะกลับเข้ามาพิสูจน์ว่าเขาสามารถดูแลคุณได้หรือการที่คุณนะจะเป็นการที่เราต่างกันโดยเงินเดือนหรือการที่ต่างกันโดยฐานความรู้สึกก็ได้แต่คนที่รักกันคนที่เอาใจใส่กันเขาจะพร้อมดูแลและพร้อมห่วงใยแคร์ซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมีคนที่แคร์กับความรู้สึกในตอนนี้ก็ได้ในวันนั้นเขาไม่น่าที่จะทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขาตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังแคร์กับคุณนะเป็นคนที่อยากกลับมาพบเจออยากกลับมาแลกถ้วยอยากกลับมามองตากับคนที่เคยรักกับคนที่เคยผูกพันกับคนที่เคยพูดว่ารักในทุกๆวันนะมีคนที่กลับมาคิดถึงคุณในตอนนี้เขาอยากมาเป็นคู่กับคุณนะเขาอยากได้รับกับความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆหรือคุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดที่ยังตัดกันไม่ขาดนะครับเป็นพลังงานไพ่ The High Priestess นะเป็นไพ่แห่งความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจตอนนี้มีคนที่เสียคุณไม่ได้นะ The World การเรียนรู้ดาวเสาร์นะครับเป็นไพ่ของการเรียนรู้หรือคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมการเดินทางในตอนนี้ของคุณก็ได้ The Fool เป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวด้านงานอิสระเป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันว่างเปล่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีความหวังหรือไม่มีความหวังเลยก็ได้นะเหมือนกับการที่ในวันที่อยู่กับคุณเนี่ยเขาเคยพูดถึงเรื่องความฝันเขาเคยพูดถึงเรื่องความหวังเขาเคยสร้างอนาคตอยากจะสร้างอนาคตอยากจะอยู่เคียงคู่กับคุณ Queen of Pentacles นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าหรือการที่ยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปของคุณก็ได้ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสนะมีการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย การส่งข้อความมาหาคุณหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานสื่อสารงานออนไลน์ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่คู่คนที่ใช่ ก็คงใช่ของกันและกันในวันที่มาพบเจอกัน ในวันที่มองตากัน คุณจะเห็นถึงความรู้สึกคุณจะเห็นสายตาที่อ่อนโยนคุณจะเห็นสายตาที่วิงวอนคุณจะเห็นสายตาที่อ้อนวอน ขอร้องคุณและคุณจะเห็นถึงในความรักที่เขาจะมอบให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็ได้นะ ขอไพ่พลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่สองไม้เท้านะเป็นไพ่พลังงานไพ่สองไม้เท้านี่คือการที่มองไปข้างหน้าในวันที่คุณมองไปข้างหน้าแล้วในวันที่คุณจะสร้างอนาคตในสิ่งที่คุณหวังและสิ่งที่ตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างคือการวางแบบแผนในปัจจุบัน ของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ความอึดอัดความไม่สบายใจหรือมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ยัง คิดถึงใครคนนั้นที่ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้นะทำไมยังถึงยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่รักเขามากกว่าที่เขารักเราก็ได้นะมีพลังงานไพ่การ move on the hangman ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆหรือเป็นฝ่ายเขาที่ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้เป็นฝ่ายเขาที่ลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ให้วันเวลาที่เนิ่นนานสักเพียงใดเขาก็ยังคิดถึงเรื่องราวที่มีคุณในวันนั้น Knight of Cups กัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเดทการจบการเลิกราการหย่าร้างการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความผิดหวังความพลัดพรากความไม่สมหวังความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในเส้นทางเดินแต่เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากในวันเวลาที่ไม่มีคุณเป็นเช่นไรเขาจะกลับมาไขว่คว้าเขาไม่อยากพลัดพรากจากความรู้สึกที่ยังผูกพันซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ ใน Queen of Pentacles นะราชินีถือเหรียญการดูแลนะเป็นไพ่ของ7ดาบนะครับเป็นไพ่ของการ7ดาบเนี่ยคือการที่อาจจะต้องระวังพลังงานของไพ่คนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์หรือคนที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคนที่กำลังที่คนที่เคยทำให้ผิดหวังคนที่ไม่ได้ชัดเจนคนที่ทำให้เสียใจในวันนั้นกำลังจะเจ็บปวดในวันนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower สิ่งที่แตกหักพังไป คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะมีไพ่ของ10เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่จัตติกนะ กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดคนที่สัญญาซึ่งกันและกันนะมีไพ่ของ Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลา ขึ้นอยู่กับวันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลาที่เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คำมั่นคำสัญญาเปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแต่มีคนที่จะกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคุณจะดูถึงการที่การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนหนึ่งที่คิดได้ในวันที่ ไม่มีคุณในวันที่คุณเคยดูแลในวันที่คุณเคยห่วงใย การช่วยเหลือการดูแลการเกื้อกูลการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปนะครับเข้าไปกดใน ไลน์แล้วก็ติดต่อกับหมอโต๊ดเข้ามาสอบถามข้อมูล การดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ